4 จุดสำคัญที่ทำให้เราหยอดลูกเนียนขึ้น หยอดเนียนขนาดนี้นะครับทำยังไงติดตามในคลิปนี้นะครับ อ๋ออย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ See First ให้กับ BRIGHTMINTON เพื่อคุณจะไม่พลาดเทคนิคดีๆจากทางเรานะครับผมเริ่มต้นนะครับเรามาดูที่การจับไม้ในการทำทักษะลูกหยอดกันนะครับผมการจับไม้ในการทำทักษะลูกหยอดนะครับจะใช้ลักษณะของการจับแบบ V shape นั่นก็คือการจับแบบมาตรฐานที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับการหยอดทั้งด้าน forehand แบบนี้แล้วก็ backhand แบบนี้นะครับจะใช้การจับไม้ลักษณะเดียวกันก็คือ V shape นั่นเองนะครับผมแต่จุดสำคัญนะครับนั่นก็คือแกนหลักที่ใช้ในการหยอดสำหรับผมนะครับนั่นก็คือการใช้ศอกของเรานี่แหละครับที่จะงอเล็กน้อยนะครับในการเป็นแกนที่จะใช้ในการทำทักษะลูกหยอดด้วยด้านโฟร์แฮนด์นะครับจะเป็นการใช้ศอกนะครับที่อยู่ตรงกับหน้าอกด้านขวาแบบนี้นะครับ เนื่องจากผมถนัดขวานะครับก็จะอยู่ตรงกับหน้าอกด้านขวาซึ่งการตรงแบบนี้นะครับจะช่วยให้มือของเราก็หงายออกในลักษณะนี้ทำให้หยอดโฟร์แฮนด์ได้ง่ายขึ้นด้วยส่วนในด้านแบ็คแฮนด์นะครับก็คือศอกนะครับจะชี้ออกด้านข้างนะครับแล้วก็ลักษณะของหัวไม้ก็จะอยู่ตรงกับลำตัวของเรานะครับแต่จุดสังเกตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหัวไม้ของเรานะครับในลักษณะที่หยอดทั้งด้านโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์นะครับจะมีหัวไม้ที่ห้อยลงเล็กน้อยในลักษณะแบบนี้ครับ และส่วนถัดไปนะครับนั่นก็คือระดับของลูกนะครับระดับของลูกที่เราใช้ในการหยอดที่เหมาะสมนะครับนั่นก็คือจะอยู่ในระดับไหล่จนถึงอกของเรานะครับถ้าเราหยอดในลักษณะนี้นะครับจะทำให้เราควบคุมหน้าไม้แล้วก็ควบคุมน้ำหนักของลูกได้ดีเลยทีเดียวแต่ถ้าเราหยอดต่ำกว่านี้นะครับอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้นะครับถ้าเราหยอดลักษณะที่สูงแบบนี้เราจะเรียกว่าลักษณะการหยอดไม้สูงครับผม และนอกจากนั้นนะครับในการหยอดระดับไหล่ถึงอกนี้นะครับยังมีส่วนช่วยให้คุณเคลื่อนที่ไปตีลูกต่อไปได้เร็วขึ้นด้วยแบบนี้ครับ เยี่ยมจริงๆเมื่อเรารู้นะครับตำแหน่งของข้อศอกและก็ระดับในการตีลูกหยอดแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเราจะมาดูการเคลื่อนที่ที่จะเข้าไปหาลูกหยอดกันนะครับแบบแรกนะครับเราจะใช้การเคลื่อนที่แบบสไลด์นะครับโดยที่ผมนะครับจะใช้ขาขวาของเรานั่นเองนะครับ ขาขวานะครับจะออกในลักษณะ9 ชิด 9 แบบนี้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านโฟร์แฮนด์นะครับผมอันนี้ถอยมา ปึ๊บต่อไปเป็นด้านแบ็คแฮนด์นะครับ9 ชิด 9 นะครับใช้ขาด้านเดียวกับมือที่ถนัดนะครับแบบที่2นะครับจะใช้ลักษณะของการก้าวเข้าไปหาลูกจะมี3จังหวะด้วยกันนั่นก็คือขวาซ้ายขวาอันนี้ด้านโฟร์แฮนด์นะครับ ต่อไปนะครับ ด้านแบ็คแฮนด์จะเป็นขวาซ้ายขวาแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งลักษณะในการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ จะมีส่วนช่วยในการส่งแรงเข้าไปหาลูกนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ เรายังต้องคำนึงถึงลักษณะของการวางเท้านะครับ การวางเท้าก็ต้องพอดีกับจังหวะที่ตีลูกหยอดด้วยครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการหยอดลูกนั่นก็คือการสัมผัสลูกนั่นเองนะครับ ที่ผมเรียกว่าสัมผัสลูกนั่นก็คือการที่เราแตะลูกเบาๆ โดยที่เราไม่ขยับร่างกายส่วนบนมากจนเกินไปครับ เฉพาะร่างกายส่วนบนนะครับ ที่เราจะใช้ในการขยับลูกหยอดนะครับ ผมจะทำให้ดูนั่นก็คือการที่เราขยับเฉพาะส่วนของข้อศอกและมือเท่านั้นนะครับ ดูครับ แบบนี้นะครับผมก็คือการที่เราขยับศอกแล้วก็มือเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ 4 จุดสำคัญที่ทำให้เราหยอดลูกเนียนขึ้น นั่นก็คือศอกนะครับ ต้องงอเล็กน้อยนะครับ ทางด้านโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์ด้วย ระดับของลูกนะครับ จะอยู่ในระดับ ไหล่จนถึงอกของเรานะครับ และอย่างที่3นะครับ นั่นก็คือการเคลื่อนที่เข้าไปหาลูก ก็ใช้การสไลด์แล้วก็การก้าวขาเข้าไปหาลูก ก็จะทำให้เราถ่ายน้ำหนักเข้าไปหาลูกได้ดีด้วย และสุดท้ายนะครับ การสัมผัสลูก การสัมผัสลูกต้องใช้ศอกและมือขยับเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อที่จะทำให้ลูกข้ามไปอย่างรวดเร็วและเนียนมากขึ้นด้วยครับผม แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ในการซ้อมลูกหยอดนะครับ คุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้คุณกะน้ำหนัก และก็ทำลูกหยอดได้เนียนมากขึ้นด้วยครับ อยากให้เรานะครับทำคลิปเทคนิคในการสอนแบดมินตันเรื่องอะไรนะครับ พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะก็คือวันนี้ต้องขอขอบคุณสนาม Happy Hub นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำเทคนิคดีๆ ในการหยอดให้เนียนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ BRIGHTMINTON ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ